พรรคพวกผมที่อยู่เพื่อไทยเนี่ยแม่งก็เตรียมย้ายออกแล้วต่อหน้าสวัสดีครับนายครับผมอยู่กับนายครับ6 เดือนไปนอนชั้น14เนี่ยศาลจะฝากว่าเฮ้ย ผมตัดสินให้คุณไปอยู่ในคุกนะคุณทักษิณนะคุณไปนอนทำไมโรงพยาบาลคุณต้องไปนอนเรือนจำสินะครับคุณเป็นอะไรป่วยจริงหรือเปล่าถ้าศาลมองว่าป่วยจริงคุณทักษิณก็รอดแต่ถ้าศาลบอกทักษิณ ศาลตัดสินให้คุณไปอยู่ในคุกนะคุณไปนอนทำไมโรงพยาบาลนั่นไม่ใช่เรือนจำคุณไม่ได้ป่วยจริงเนี่ยสมมติว่าศาลบอกทักษิณคุณไม่ได้ป่วยจริง นะศาลก็บอกเอาทักษิณไม่เป็นไรหรอกผมฟังคำเบิกความอะไรต่างแล้วเดี๋ยวให้คุณทักษิณไปนอนเรือนจำก่อนนะเพราะศาลตัดสินให้คุณไปอยู่ในคุกนะครับเพราะฉะนั้นวันที่9เนี่ยอีกไม่กี่วันก็เป็นเรื่องสำคัญว่านายใหญ่จะต้องไปนอนในคุก หรือว่านายใหญ่จะอยู่นอกคุกอันนี้ก็สำคัญ นะฮะ นะครับแล้ววันที่10ก็จะมีศาลรัฐธรรมนูญเรื่องอะไรอะไรนะที่เขาบอกอะไรเรื่อง นะครับ นะครับเขาเรียกอะไรวะ เลือกอะไรประชามติอะไรอะนะครับเพราะฉะนั้นอะไรมันไม่แน่นอนนะครับนะพรรคส้มก็รอดูว่าวันที่9นายใหญ่จะติดคุกไหมถ้านายใหญ่ติดคุกก็เรียบร้อยโรงเรียนจีน นะครับนะเรียบร้อยโรงเรียนพอนายใหญ่ติดคุกดีไม่ดีเนี่ยนะส้ม ดีไม่ดีน้ำเงินกับ กระแดงจะไปรวมกันหรือเปล่าหรือไม่ก็ นะครับแดงทั้งหมดอาจจะย้ายไปยกมือให้น้ำเงินหมดหรือเปล่าเพราะว่าตอนนั้นก็จะกลายเป็นผีหัวขาด ตอนนี้รัฐบาลก็เป็นผีหัวขาดแล้วเพราะว่าทางน้ำเงินเขาบอกว่าพรรคแดงเนี่ยพรรคผีหัวขาดไม่มีลูกพี่ หัวขาดไป นะครับเราก็ดูกันต่อไปนะครับว่าจะอะไรยังไงกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสมมุติทักษิณติดคุกนะผมว่าไอ้พวกเพื่อไทยนะแม่งก็หนีหมดก็อยู่กับน้ำเงินหมด อาจจะอยู่ทางตรงหรือทางอ้อมทำไปทำมาก็ไอ้สองพรรคนั้นก็เป็นรัฐบาลส้มก็เป็นฝ่ายค้านเหมือนเดิมผมดูแล้วนะทำไปทำมาเนี่ยหลังจากวันที่9เนี่ย สถานการณ์การเมืองเปลี่ยนมันก็ย้ายไปอยู่กับ ภูมิใจไทยเหมือนเดิมแล้วก็พรรคส้มก็เป็นฝ่ายค้านเหมือนเดิมแล้วก็มันก็เป็นรัฐบาลต่อไปมันไม่อยู่หรอก4 เดือนแม่งก็อยู่จนนู่นปี70ผมว่าอนุทินก็เป็นคนฉลาดเพราะนั้นเขาก็รอดูจังหวะเขาเฉยๆ เขาก็เพียงแต่ถามส้มเอาโอเค3 ข้อรับเงื่อนไขได้ไหม TOR TOR บางคนก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรก็คือเงื่อนไข เขาใช้ภาษาฝรั่งเพราะว่า พรรคส้มส่วนใหญ่ก็นักเรียนนอกการศึกษาสูงเขาก็ใช้ภาษา TOR นะ TOR ก็คือเงื่อนไขเงื่อนไขก็คือ1เป็นรัฐบาล4 เดือน2แก้รัฐธรรมนูญ3พรรคส้มไม่ไปอะไรไม่ไปร่วมบริหารด้วย นะครับภูมิใจไทยเขาเงียบๆตามนั้นจบแต่ความจริงลึกๆแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวสักครู่นะ อันนี้เอาอันนี้ใส่ เอาใส่เข้าไปนะแล้วก็ไอเนี่ยเธอไม่ตรวจ
รอเปาเซ็น
ครับนะแล้วก็โอเคแล้วก็หมด
อย่างอื่นเซ็นหมดแล้ว
เดี๋ยวผมแป๊บเดี๋ยวผมลงไป เอานี่ด้วยนี่ ไม่ต้องเนี่ย โอเคนะเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวลงไป นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์หลังจาก9 กันยาเนี่ย นะครับมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนเพราะว่าถ้าสมมุติว่าโชคร้ายทักษิณติดคุกศาลบอกให้ไปนอนในคุกไม่ใช่นอนลงอะไรโรงพยาบาลเนี่ย นะครับสถานการณ์การเมืองจะเปลี่ยนพวกเพื่อไทยอาจจะไปรวมกับพรรคน้ำเงินเหมือนเดิมแล้วก็อยู่ยาวเลยนะครับส้มก็เป็นฝ่ายค้านสถานการณ์ผมดูแบบนี้นะเพราะฉะนั้นส้มก็ต้องมองให้ขาด นะครับเพราะว่าพรรคแดงเนี่ยเขามองว่าพรรคส้มเป็นพรรคเด็กๆหลอกไม่ยากละอ่อน นะครับเพราะฉะนั้นก็พรรคเด็กก็อย่าให้โดนหลอกแล้วกัน เพราะว่าพวกนี้เขี้ยวลากลิ้นทั้งน้ำเงินทั้งแดงเนี่ย <laughs> สามก๊กนะตอนนี้ก็พรรคส้มก็ เด็กๆวัยรุ่นอ่ะบางทีคิดอะไรต้องนั่นอ่ะผมเองผมก็เลือกส้มมานะผมชอบที่มันไม่ซื้อเสียง นะครับแล้วไม่แจกเงินอะไรต่างๆแจกเงินนี่พังประเทศชาติที่หายนะครับเนี่ยมาเช้าดูรายงานจาก นะศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจอะไรต่างๆข่าวเศรษฐกิจก็บอกการแจกเงินนี่คือการทำให้ประเทศชาติเสียหายทำให้ประเทศชาติเสียโอกาส คือแทนที่จะเอาเงินไปพัฒนาอะไรเราก็จนอยู่แล้วยังเสือกแจกลองคิดหรือเราเป็นหัวหน้าครอบครัว นะครับเราเป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยนะครับแล้ววันๆเราก็ยากจนนะแทนที่เราจะเก็บเงินไว้ใช้จำเป็นนะเราเอาไปแจกลูกหลานกินเที่ยวกันไม่อันนี้ไม่ได้นะครับ นักเศรษฐศาสตร์นักอะไรมาเช้านี่ผมดูข่าวเนี่ยเขาบอกว่าโอ้ยไม่ได้นะครับ นะเอาไปแจกเจออะไรนี่มันไม่ได้อะไรอ่ะ นะเราจนอยู่เราต้องเอาเงินใช้ที่จำเป็นตอนนี้ลำบากเลยแจกเสร็จก็จบมันไม่ได้อะไรอ่ะเงินเราก็ไม่มีหนี้ก็ไม่ใช้ นะเงินก็ไม่มีหนี้ก็ไม่ใช้เนี่ยทุกวันนี้ประเทศเราเนี่ยเก็บภาษีมาเนี่ยมันไม่พอใช้นะหนึ่งได้มาก็ต้องใช้หนี้ เพราะว่ารัฐบาลเก่าๆก็กู้ไว้เยอะตั้งแต่สมัยโควิด อันที่สองก็ข้าราชการก็เต็มบ้านเต็มเมืองทั้งที่รับราชการทั้งที่เกษียณไปแล้วยังไม่ตายรัฐบาลก็ต้องดูแลมันหมดเนี่ย เพราะฉะนั้นเงินเรานะราชการจริงๆต้องลดเหลือสักครึ่งนึงพอ จริงๆระบบราชการเนี่ยลดเหลือครึ่งหนึ่งก็พอแล้วอะ100 คนเหลือ50อะไรที่ไม่จำเป็นก็ให้เอกชนก็ทำไปดีกว่าครับเพราะว่าอะไรก็แล้วแต่ที่รัฐบาลทำเนี่ยเจ๊งหมด มันมีอะไรบ้างที่รัฐบาลทำแล้วรวยไม่มีครับพอรวยมีเงินเหลือนักการเมืองก็ดึงงบประมาณไปโฆษณาช่องนั้นช่องนี้ PR ตัวเอง นะเอาไปแจกหัวคะแนนบ้างอะไรบ้างอันนี้คือความจริงที่ผมคุยกับนักการเมืองมานะครับแต่ผมไม่บอกพรรคไหนพอบอกปุ๊บแม่ก็ฟ้องเลยบอกเอาละเตรียมเลยหมายศาลพี่เด นะพี่เดก็ต้องเข้าไปอยู่ในคุกนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้เส้นใหญ่จนนอนชั้น14ได้นะครับ นะครับเพราะนั้นเรื่องปากท้องอะไรเรื่องใหญ่นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องแจกเงินนี่อย่าไปทำเลยเมื่อเช้านี่ผมดูข่าวเศรษฐกิจเนี่ยโอ้ยก็บอกว่าการแจกเงินนี่มันช่วยอะไรไม่ได้นะ การแจกเงินก็คือการเอาเงินภาษีมาหาเสียง นะครับลดแลกแจกแถมพอได้แล้วประเทศชาติเสียหายหมดแล้ว นะครับอันนี้ก็ฝากไว้ นะครับว่าการแจกเงินนะมันไม่ใช่เรื่องดีอ่ะ เข้าใจนะฮะ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับเรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกัน เรื่องแจกเงินเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันโหนะเนี่ยรถตอนนี้ก็ขายไม่ได้สินค้าขายไม่ได้ นะลูกความผมนี่ลำบากเต็นท์รถยนต์อะไรต่างมือสองมืออะไรใครจะซื้อรถใหม่อะไรต่างเดี๋ยวนี้ไม่มีใครซื้อไฟแนนซ์ก็ไม่ปล่อยกู้ก็ไม่ได้มีแต่นอกระบบ ไม่จ่ายก็ทุบหัวอย่างเดียว ใครไม่จ่ายแม่ก็ทุบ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 พี่น้องครับใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโดนทุบโดนอะไรต่างๆก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะบางคนก็ไปกู้เงินก็โดนขู่โดนทุบโดนอะไรต่างคือเดี๋ยวนี้คนไม่มีตังค์จ่าย นะผมคุยกับเจ้าที่ธนาคารสินเชื่อเขาบอกพี่เดครับตอนนี้ปรับปรุงสินเชื่อนะครับ นะปรับโครงสร้างหนี้ นะครับเดิมหนึ่งผ่อนเดือนละหมื่นเหลือ 8,000 ก็ผ่อนไม่ไหว 7,000 ก็ไม่ไหวเพราะฉะนั้นตอนนี้คนมันไม่มีตังค์จ่ายธนาคารก็ไม่รู้ทำไงทวงหนี้ก็ยาก นะครับตอนนี้ผมก็ได้รับเชิญไปบรรยายทวงหนี้หลายที่หลายทางอยู่ นะลำบากกันหมดนะครับใครมีปัญหาหนี้สินอะไรก็ลองพิมพ์กันมานะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันทั้งหนี้ทั้งสินคืนรถคืนบ้านลำบากธุรกิจลำบากครับคนงานก็ปลดทุกวันครับ นะ แย่ครับตื่นขึ้นมาแล้วคิดเรื่องทำมาหากินอย่าไปสนใจนักการเมืองกันมากนะ แต่ละคนก็แม่ก็เชื่อถืออะไรไว้ใจกันไม่ได้ทั้งนั้นเนี่ย นะครับไม่ว่าใครไว้ใจกันไม่ได้แล้วครับ นะตอนหาเสียงก็บอกฝ่ายประชาธิปไตยสักพักก็ไปอยู่อนุรักษ์นิยมไปอยู่กับพวกยึดอำนาจ นะครับนะมันพร้อมที่จะ ย้ายค่าย วันนี้อยู่กับส้มอีกวันก็ไปอยู่กับแดงไปอยู่กับน้ำเงินบางคนมันทำได้หมดอ่ะนักการเมืองเดี๋ยวนี้นะหลายพรรคหลายอะไรต่างเนี่ยมัน ทำทุกอย่างเพื่อให้มันได้รัฐมนตรีได้มีตำแหน่งมีอำนาจวาสนามันคิดอยู่แค่นั้น นะ นะครับ นะฮะนะเพื่อเงินเพื่ออำนาจกันทั้งนั้นไว้ใจอะไรกันไม่ได้หากินลำบากเนี่ยใช่ใช่ลำบากเลยทำไงเราต้องกลับมานั่งคิดนะเช้าขึ้นมาหาข่าวสารอะไรที่มันดูสร้างสรรค์นะ นะครับเนี่ยนะครับนี่รายงานเศรษฐกิจเขาบอกประเทศไทยอาการโคม่านายกรัฐบาลใหม่ต้องแก้เศรษฐกิจอันดับแรกนี่ครับนี่รายงานจากด้านเศรษฐกิจนะ ภาคเอกชนหวังนายกแก้เศรษฐกิจอันดับแรกเพื่อไทยผ่านมา2 ปีก็ยังแก้ไม่ได้ ก็พยายามแก้แล้วแก้ไม่ได้มันก็ต้องเปลี่ยนนายกใหม่หรือเปล่า นะครับต้องแก้เลยครับเรื่องเนี่ยนะครับวิกฤตหนักเลยครับไม่มีจะกินครับ เขาบอกเนี่ย นะนายกคนใหม่ต้องเป็นความหวังของประชาชนต้องมีวิธีการบริหารแบบใหม่ เลิกนโยบายแจกเงิน ซึ่งไม่สามารถแก้ปัญหาได้ต่อปีไอ้พวกแจกเงินนี่คือเอาเงินไปซื้อเสียง นะครับแค่นั้นนะสมัยหน้าก็เลือกกูด้วยอะไรแค่นั้นนะแต่ผมว่าไม่มีใครเลือกไปแล้วเพราะอะไรเพราะมันแจกไม่ครบบางคนก็ยังไม่ได้บางคนที่ได้ไปก็ใช้หมดแล้ว นะครับไม่ไหวแล้วครับ